จากนี้พบกับ ทองหยอดอยุธยานะครับ หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้รับบทเป็นสายเลือด ของชัยนรงค์กับพันธลาย เปลี่ยนกับน้องบอลครับตอนเด็กน้องบอลเป็นครับโตขึ้นในทองหยอดติดตามด้วยดาวตลกน้องบาสนะครับพร้อมด้วยน้องกูเกิล น้ากับหลานครับ ความสนุกสนานยังอยู่กันเยอะครับคืนวันนี้ ครับ ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณนะเจ้าภาพครับที่การตอบรับกับทีมงานของเราเป็นอย่างดีนะครับ
เฝ้าคะนึง คิดถึง อดีตยิ่ง นึกยิ่งคิด ยิ่งแค้น มันทำไม่ชอบ ต้องตอบแทน ให้สม ความแค้นของข้า ความคิดเริ่มใหม่ ใช้สักกริน หาคน หัวทิน เป็นทหาร เพื่อแก้ เรื่องเก่า ที่เราต้องการ ที่มาประสานอาสา ไม่ลืมหรอกนะ แม้วินาทีหนึ่ง ภาพยัง ติดตรึง ในตา ความแค้นไม่คลาย เรื่องราวเมื่อครั้งอดีต ที่เสด็จพ่อเสด็จแม่ รวมทั้งข้าฟ้าจะได้ต้องพบเจอ วันเวลาผ่านไปหลายปี ไม่เคยทำให้ข้าลืม สักวันหนึ่ง กูจะต้องแก้แค้นมึงให้ได้ไอ้อธิราช
เรื่องของมึงอะ
ขอบคุณมากครับ
หัวกูจะดังกว่ามั้งไม่ให้กูร้อง ทีหลังก็ออกไปคนเดียวมึงอะ ขอบคุณครับสำหรับเสียงรางวัลครับมอบให้กับเพจทองหยอด
ขอบคุณนะ
เวลานิดหนึ่งนะครับเวลาทำการแสดงยังมีอีกนานครับทีนี้
ไอ้มหาเด็กคู่พระไทย
ใช่ค่ะ
เจ้าเป็นอาขาอยู่ใต้อนันต์ของเรา ย่อมรู้ดีว่า
รับรางวัลครับ
กฎข้อห้าม ขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับ ขอบคุณมากครับผม คืนนี้เราแสดงจบเรื่องเลยครับพี่น้องเราแสดงยันเลิก เอาทองหยอดรับรางวัลในร้านนู้นด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอหลังนิดนึงนะครับ นี่คือความรักนะครับที่พี่น้อง มอบไปกับศิลปินในทีมงานของเรานะครับก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ
ย่อมรู้ดีว่ากฎในข้อห้าม ต่อหน้าพระที่นั่ง ข้อห้ามของข้ามีว่าอย่างไร
หม่อมฉันรู้ดีพี่ค่ะ กฎเหล็กต่อหน้าพระที่นั่งห้ามพูดคำว่าฉีกแหกแตกหัววะพี่ค่ะ
ไอ้ชาติชั่ว
เฮ้ยมาตบ
ดำรัสของกูไม่มีความหมายกันนั่นเลย มึงถึงจำไม่ได้
ก็จำได้ไง
มึงว่าอย่างไร
ต่อหน้าพระที่นั่งห้ามพูดคำว่าฉีกแหกแตกหัววะพี่ค่ะ
ไอ้ชั่ว ไอ้เลว
เฮ้ย กูดูตรงมึงไม่ช่วยกูเลยเนี่ย ไม่ช่วย อะไรวะ เราก็จำกฎเหล็กได้แต่พระองค์ท่านกลับมาตบหน้าเราหรือพระองค์ท่านจะกวนลมไม่ได้ต้องทำเองเลย ขอเดชะพี่นะ พระองค์ท่านจำดำรัสได้หรือเปล่าว่าต่อหน้าพระที่นั่งห้ามพูดคำว่าอะไร
ข้าคือคนตั้งทำไมจะจำไม่ได้
ไหนพูดมาดิ จะตบพระเอกมาวันนี้
ต่อหน้าพระที่นั่ง
เอา
ห้ามพูดคำว่า ฉีกแตกแหกเวอะวะ เอาที่ มันไม่ตกหรอก
หม่อมฉันไม่อยากทำ
เพราะอะไร
อ้าวหม่อมฉันรู้ดีไงพระองค์ท่านเป็นเจ้าหม่อมฉันเป็นโจ๊กจะไปทำเจ้ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ เองมันเป็นแค่เจ้า
เฮ้ยหม่อมฉันโจ๊ก
เองมันเป็นแค่โจ๊ก
เออ
จะมาดีกว่าเจ้าไม่ได้
จะไปเป็นเจ้าไม่ได้เพราะทุนยังน้อยอยู่
เจ้ามันจะดีกว่าโจ๊กสิวะ
ก็รู้ว่าเจ้ามีดีกว่าโจ๊กอยู่แล้วล่ะเจ้าแค่ดีมีหกใบแต่โจ๊กจบเมื่อไหร่ถกเลยแล้วกันล่ะ ใช่ปะ
เป็นการพนันขึ้นสมอง
ไม่มีเข้าข้างกูมั่งเลย
บัดเดี๋ยวนี้ ข้าสั่งให้สักกริน ไปรับสมัครทหาร ได้เรื่องอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวหม่อมฉันเอาไปดูเองตอนนี้สักการก็จะมาแล้วพระเจ้าค่ะ